สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูพะโล้หนังหมูกันค่ะ เหมือนที่คนจีนเขาทานกันในคลิปนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะไปทำความสะอาดหนังหมูก่อนนะคะ โดยการแช่เกลือแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แช่ไว้สิบนาทีค่ะ พอครบเวลาเราก็ล้างทำความสะอาดสัก สองสาม น้ำนะคะ จากนั้นเราจะนำไปต้มค่ะ ใส่น้ำต้มน้ำให้เดือด ใส่ขิงประมาณ สี่ห้า ชิ้น แล้วก็ต้นหอม จะใช้ต้นหอมของคนไทยก็ได้นะคะ ใช้ประมาณ สี่ห้า ต้นค่ะ แล้วก็ต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ในขณะที่ต้มเราต้องคอยกลับหนังหมูของเราให้มันโดนน้ำทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดโดยการขูดเอาน้ำมันที่มันติดอยู่กับหนังหมูออกให้หมดเลยค่ะ พอเราล้อน้ำมันด้านในของหนังเสร็จแล้วเราก็จะมาขูดด้านนอกของหนังนะคะ เพราะว่าด้านนอกของหนังก็จะมีเมือกเมือกแล้วก็มีน้ำมันติดอยู่ เราจะขูดออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อให้หนังหมูเราสะอาดกิ๊กเลยนะคะ ตรงไหนที่มีขนเราก็ดึงออกด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการม้วนนะคะ เราก็จะม้วนตามยาวของหนังที่เราได้มานะคะ จากนั้นเราก็จะมัด มัดให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำพะโล้นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไป แล้วก็ทำให้มันเป็นคาราเมลนะคะ พอเป็นคาราเมลแล้วเราก็จะใส่ขิงลงไปห้าชิ้น ต้นหอมห้าชิ้น จากนั้นใส่โป๊ยกั๊ก ใส่อบเชย ใส่ใบกะวาน ใส่พริกหอมหรือซวงเจียนะคะ แล้วเราก็นำหนังหมูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำให้ท่วมหนังหมูของเรานะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะ มิรินสองช้อนโต๊ะ ชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหนังหมูของเราจะนิ่ม พอหนังหมูมันนิ่มแล้วน้ำมันก็จะลดลงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำราดกันนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ ขิงสับหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกสับหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มดำหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา พักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปนำหนังหมูขึ้นจากกระทะนะคะ แล้วก็มาตัดเชือกออก จัดใส่จานเรียงให้สวยงาม แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มที่เราทำไว้เมื่อกี้ ถ้าอยากให้มันชุ่มฉ่ำมากกว่านี้ก็ตักน้ำพะโล้ที่เราต้มไว้มาราดเพื่อให้มันชุ่มฉ่ำมากขึ้น พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ